แล้วคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยครับนอกจากเรื่องของช่วยคนป่วยได้สามารถช่วยให้เรื่องการค้าการขายดีไหมครับหลวงตา
โอ้โหแน่นอนนะทุกอย่างนะในชีวิตเนี่ย ใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อแต่หลวงตาเชื่อนะ
เพราะมีคำว่าพระศรีวลีจะมหาเถรังอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ท่านเติมเข้าไปเพราะจะได้มีโชคมีลาภเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอาชีพประมาณนี้
ทีนี้ผมเชื่อเรื่องหลวงตาบอกเสมอว่าฐานใจเราสำคัญ ทีนี้เวลาเราสวดอะสวดด้วยความเราควรจะวางใจด้วยอยากได้อยากให้ชีวิตดีอยากรวยเร็วๆ <laughs> สวดไปเรื่อยหรือควรจะวางใจยังไงให้ได้ผลครับหลวงตา
จริงๆแล้วมันต้องประเมินตัวเองนะ ว่าเราเนี่ยบันทึกอะไรมามีคนหลายคนที่ สวดแล้วก็มีโชคบ่อย เพราะเขายังมีอยู่ บางคนสวดมาตั้งนานก็ไม่มีโชค ไปดูแล้วมันกินไปหมดแล้วฮะ ต้องทำใหม่
กินบุญเก่าหมดแล้ว
ต้องทำใหม่ มันไม่มี
หลวงตากำลังบอกผมอยู่ใช่ไหมครับขอบพระคุณครับ
พูดถึงบางคน คนไม่เหมือนกันนะใช่ไหมเราต้องเช็คตัวเองใช้ความรู้สึกเอาเอ๊ะซื้อลอตเตอรี่ยังไม่สุขสักที กรรมพวกนี้ไม่มีมีแต่อย่างอื่นนะ เข้าใจไหมฮะต้องทำปัจจุบันกรรม ทำวันนี้คือพรุ่งนี้ไง มันก็เป็นเมื่อวานแล้ว
ถ้าทำแบบไม่คาดหวังก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ มันมีอยู่ข้อมูลอยู่แล้วสามารถจะดึงขึ้นมาได้ข้อมูลเมื่อวานยังดึงมาได้เลย
โอ้ โหดีมากเลยคือข้อมูลที่เราสวดไปก็คือเป็นข้อมูลของวันนี้
คือการบันทึกกรรมไง เกิดมาจำความได้ก็บันทึกแล้วไง ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงบันทึกเรื่องอะไรล่ะ โลกใช่ไหมยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
แล้วหลายๆครั้งที่หลวงตาบอกว่าอ่ะ สวดมนต์ให้ออกเสียงเพราะว่าได้กายวาจาแล้วก็ใจ ได้ครบ3ด้านแล้วก็รวมถึงกรรมพระด้วยแล้วตามองหลวงปู่ดูด้วยและหลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวสักพักเหมือนจะมีหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่พูด มีจริงครับหลวงปู่ หลวงตามาจริงครับ
เมื่อกี้นี่เราหลวงพี่ถามลืมไป คือท่านให้บล็อกจิตไว้ ปกติเราสวดมนต์มันจะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเนาะใช่ไหม <laughs> ขนาด ตอนกลางวันมันนำมาคิดเลยเวลาสวด จิตเราก็อยู่กับกรรมพระอยู่กับพระอยู่กับบทสวดตาอยู่กับภาพ ลืมตามองแล้วหลับตาตาอยู่กับภาพจิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวดมันยังออกไปเลย
บางทีมันก็มีแว่วๆมันมีแว่วๆมานะครับ
ถูก ใช่ ท่านให้บล็อกมันไว้นะ เร็วที่สุดเลยฮะ ส่วนนี้เร็วที่สุดเลยฮะ ใช้เวลาไม่เกิน5 ปี 10 ปีหรอกฮะ
หลวงตาครับ ญาติธรรมสงสัยว่าการน้อมที่หลวงตาบอกอะครับคืออะไรทำไมต้องน้อมถึงหลวงปู่ทุกครั้งก่อนที่เราจะแผ่ครับ
เรานึกนะ หมายถึงคนเรานึกถึงแฟนเรานึกถึงพ่อแม่คือนึก แต่น้อมคำว่าน้อมเนี่ยคือ <laughs> ครูบาอาจารย์เข้าใจไหมคำว่าน้อมกับนึกอันเดียวกัน
ภาษาเดียวกัน
ใช่
น้อมใช้กับครูบาอาจารย์
ถูก น้อมระลึกถึงท่านเข้าใจไหม
ทำไมถึงต้องนึกถึงหลวงปู่ทุกครั้งก่อน
นึกถึงท่านแล้วใครมาล่ะ ก็ท่านมาไง
โอ้
อ้าวก็นึกถึงท่านท่านก็มาดิ เอามาแล้วก็เอามาเป็นประโยชน์อะไรล่ะ มาเป็นประโยชน์ตัวเองนะเป็นประโยชน์ เยอะแยะไปหมด
โอ้ ง่ายอย่างนั้นเลยครับหลวงปู่
โอ้ย ง่าย ฝึกไปนานๆก็จะรู้เองอะ
แล้วทำไมผมถึงต้องอายุ40กว่าถึงเพิ่งมาเจอบทสวดคาถามหาจักรพรรดิครับ
<laughs> ก็เพิ่งเขากระจายไม่กี่สิบปีนี้เอง
และอย่างบทสวดแค่สวดจักรพรรดิเนี่ยครับสามารถรักษาโรคซึมเศร้าได้ไหมครับ
ได้ทุกโลก จริงหลวงตาเชื่อจริงๆ แต่ปัญหาว่าคนที่มีกรรม ยากเพราะกรรมมันดึง เมื่อก่อนหลวงตารักษาโรคนะที่ทำ แต่คนมีน้อยอ่ะคนรู้มีน้อย โรคเนี่ยโรคสารพัดโรค ใช้การสัพเพใช้การแผ่10 คนลุมหนึ่งประมาณนี้แหละ สังเกตได้เลย คนที่อายุของกรรมไม่ดีสั้นๆนะไม่กี่วันก็หาย คนอายุยาวๆกรรมยาวๆที่เราเห็นทุกวันเนี่ย <laughs> ใช้เวลาหลายปียังไม่หายเลย ต้องใช้ตลอดชีวิตนะ
ครับหลวงปู่แล้วเมื่อกี้หลวงปู่พูดถึงเรื่องกรรมคือเราเกิดมาใช้เศษกรรมทีเนี้ยกรรมอะไรที่หลวงปู่คิดว่าไม่ควรทำมากที่สุดหรือว่ากรรมอะไรที่ คือเราจะเรียกว่ากรรมอันไหนหนักสุดหรือว่า ผมกำลังนึกถึงว่ากรรมที่ บางทีเราพูดไปเรื่อยๆหรือเราทำไปแบบผิดเล็กผิดน้อยสะสมหลายๆครั้งมันผิดมากกว่าหรือว่า คือกรรมอะไรไม่ควรทำครับหลวงปู่
โอ้ย คลื่นคงไม่ดีไม่ควรทำทุกสักอย่างนะ มันเหมือนกันหมดแหละ การจะเปลี่ยนกรรมพวกนี้นะ มันไม่ใช่ยาก เพราะมันคือความเคยชิน เหมือนเราขี้หงุดหงิดเนี่ย ไม่ใช่ครั้งเดียวเราจะหงุดหงิดได้ไหม มันต้องใช้เวลาหลายวันหลายเดือนหลายปีสิ่งแวดล้อมตัวเองทำให้หงุดหงิด มันก็เลย ชิน ใช่ไหมแล้วจะออกจาก ของหงุดหงิดเราก็ต้องห่างจากมันคือการสวดมนต์ ใช้พลังงานของพุทธมนต์ เข้ามา ค่อยๆเข้ามาแล้วมันก็จะลืมความหงุดหงิด ลืมเพราะเหตุไร เพราะสวดบางวันก็เบา บางวันก็เพลิน บางวันเพลินเนี่ยสวดทั้งเป็นชั่วโมงก็ยังเพลิน พอเพลินนานๆเข้า จิตมันก็เบา จิตเบาคือจิตไม่รำคาญนะ จิตพรหมนะ ถึงรำคาญไม่นานนะถ้าขึ้นพรหมมันก็ไปไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ผมว่าเป็นโย
ครับ หลวงตาครับ ไม่เข้าใจเรื่องการอธิษฐานนะครับการอธิษฐานเหมือนกับการขอหรือไม่ครับ
อันเดียวกันนะ แต่การอธิษฐานก็คือต้องตั้งสัจจะไง คือการขอก็ขอเลยไง หลวงพ่อขอสตังค์ใช่ไหมล่ะ ผมก็ ไปที่รูปท่านข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะคือความจริงอธิษฐานก็ความมั่นจริงจังและมั่นคง จะขอสตังค์หลวงพ่อ ทุกวัน
อย่างเราเห็นรูปหลวงปู่เราสามารถขอสตางค์กับหลวงปู่ได้ทุกครั้ง
ได้แต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
หลวงปู่จะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่หลวงปู่ใช่ไหมครับ
ได้อะไรรู้ป่ะ
ครับ
โจไม่เข้าใจได้ความผูกพันระหว่างเรากับท่าน
อ๋อครับ แล้วอย่างวันนี้มีพิธียกฉัตรนะครับหลวงตาคนที่จะอธิษฐานควรจะอธิษฐานเรื่องอะไรครับ
เกิด ข้างหน้าใหญ่สูง
ขออีกทีนะครับหลวงตา
ก็ใหญ่ไง
ใหญ่
สูงสุดเลยนะ
อ๋อ
อันนี้มันสูงแล้วเนี่ย เข้าใจไหมทุฉัตรเนี่ย
ครับ
สูงสุดแล้ว
เพราะบางคนบอกอธิษฐานขอให้รวยขอให้
โอ้ยใหญ่มันก็รวยอยู่แล้วล่ะ เอาทำไมอ่ะ
หลวงตาครับมีคนถามว่า นมัสการหลวงตาหนูกำหนดจิตภาวนาลมหายใจและสวดจักรพรรดิไปด้วยในใจครั้งแรกที่สวดภาพของหลวงปู่เปลี่ยนไปหลายองค์เลยค่ะแล้วตอนนี้คือพอจิตนิ่งหลับตาจะเห็นภาพเหมือนเป็นจอหนังเลยควรกำหนดหรือปฏิบัติอย่างไรต่อไปดีคะ
เราปรารถนาอะไรล่ะ ถ้าปรารถนาไม่เกิดก็อยู่กับบทสวด ถ้าปรารถนาจะเกิดตอนนั้นน่ะก็มาแผ่ไปสิพิจารณาดิ ชาตินี้จะเอาไง เอาบุญให้มากที่สุดเท่าไงคือกระแสของท่านน่ะ มันมีทั้งโลกและธรรมใช่ไหมล่ะ ถ้าเราสวดมนต์ไปเรื่อยคิดไปเรื่อยว่าจะทำยังไงเนี่ยมันก็จะคิดออกลำพังเราคิดคนเดียวออกไหมไม่ออกเพราะบางอย่างไม่มีข้อมูลจำเอาไว้นะเวลาออกรายการเนี่ย สวดมนต์ พิจารณาว่าจะออกนะพิจารณาไปไหนนะแผนที่ประเทศไทยพิจารณาเรื่องราวที่เราจะทำเนี่ย มันก็จะคิดออกลำพังเราคิดคนเดียวอะคิดหัวแตกคิดไม่ออก หลวงตาก็คิดไม่ออก ถ้าไม่ถามหลวงปู่ถ้าไม่อยู่ที่บารมีท่านถ้าไม่อยู่ที่จักรพรรดิยังไงก็คิดไม่ออกยังไงก็ไม่มาถึงจุดนี้
หลวงตาอธิบายให้ชัดเจนหน่อยนะเพื่อผมว่าเห็นด้วยเพราะว่าผมหลายๆครั้งบางทีคิดไม่ออกสวดมนต์คิดออก
ทุก พุทธมนต์มันมีทั้งโลกและธรรม มันมีโลกและธรรมด้วย เนี่ยจักรพรรดิเนี่ย โลกก็มีทุกอย่าง จะเอาแบบไหนอ่ะ ธรรมะมีอย่างเดียวคือไม่มีคือพุทธะแค่นั้นเอง มันก็มีทุกอย่างแล้วจะสร้างบารมีอะไรชาติเนี่ยมันก็จะนึกออกเอ๊ะ จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาอะไรปะเนี่ยหรือจะสัจจะวิริยะขันติอะไรก็ว่าไป เข้าใจนะฮะเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะ
เข้าใจครับคนถาม
<laughs>
หลวงตาครับมีคนถามว่าทำไมตอนสวดมนต์ทีไรไม่ว่าที่บ้านหรือในรถจะง่วงนอนทุกทีเลยค่ะ
ถูกต้องเลยฮะ ไปดูที่ถ้ำก็รู้ สวนไม่กี่จบหลวงพี่ก็ มันเป็นยานอนหลับอย่างดีเลยฮะ อย่าลืมว่าสวดเพลินเพลินเนี่ยมันก็จะง่วงง่วงง่วงใช่ไหมล่ะต้องลืมตาดู ถ้าไม่อยากง่วงอ่ะ หรือไม่ก็ยืนลืมตาง่วงก็โอ้โหไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะ ต้องลืมตา ทีนี้ลืมตาภาพมันก็จะเปลี่ยนแล้ว ตรงที่ง่วงๆนะลืมตาเนี่ยภาพเปลี่ยนไปนะ วิญญาณจะเจอตอนนี้แหละ เขาเรียกทางสามแพร่งครึ่งหลับครึ่งตื่น จำมาไว้ ถ้าอยากไปส่องผีที่ไหนอ่ะ เอ้ามันไม่ยากหรอกวิญญาณอ่ะ ตั้งกล้องมาเลยผี แถวเนี้ยนะเนี่ย จะกระจายให้คนเขารู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นสภาพของความเป็นจริง ยุคนี้คนไม่เชื่อผีต้องปรากฏตัว ประมาณนั้นแหละ
หลวงตาครับผมพูดจริงจังนะครับหลวงตาจริงเหรอครับ
ต้องบอกเขา ก็จริงดิ
คือพูดเหมือนคนตั้งกล้องไว้
เอาก็ตั้งกล้องไว้เนี่ยผีแถวเนี้ยพอมีกำลังก็ให้เห็นเลย
ผี
จะได้คนทั่วโลกเขาจะได้เชื่อว่าเกิดแก่เจ็บตายหรือผีมีจริงตายมีจริงอะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ
หลวงตาครับ
เอ้าผีไปจากคนหรือเปล่าล่ะ มันพูดได้นี่
ครับ
เวลามันเข้าคนมันใช่ไหมกูจะกินไก่กินเป็ดอะไรทำไมล่ะ เคยเห็นว่าเด็กๆหลวงตาเจอประจำโดยเฉพาะผู้หญิงตกใจปั๊บผีเข้าเลย กูตายอยู่เนี่ยก็รู้แล้วกูตายเพราะคนมันรู้กันหมดแหละ กูจะเอาโน่นไม่ให้กูก็บีบคอมั่งเป็ดท้องมั่งจำเป็นต้องไว้ซ้าย ใช่ไหมก็เลยมีสารนะ มนุษย์กับผีมันอยู่ด้วยกันนะไม่ใช่ห่างกันที่ไหน เพราะคนเป็นผีจะตายเป็นผี
ที่หลวงตาบอกว่าเราควรจะพูดกับผีดีๆเพราะว่าอีกหน่อยเราก็เป็นผีรุ่นน้อง
ถูก
เราควรจะปฏิบัติตัวกับรุ่นพี่อย่างไรดีครับหลวงตาครับ
ก็บอกเขาที ปกติ ลูกศิษย์หลวงพ่อท่านก็เวลาแผ่ เวลาเปลี่ยนภพชาติให้เขาก็บอกเอาบุญไป ถ้ามีทรัพย์เอามา เพราะผีใช้ทรัพย์ไม่ได้ เอาความสว่างไป
ต่อไปครับ เมื่อกี้คุยเรื่องผีเยอะเปรตเหรอครับมีจริงไหมครับหลวงตา
นี่ ตามบ้านเยอะ
ที่ไหนเยอะครับหลวงตา
เปรตโอ้โหเมืองไทยนี่เยอะเลยส่วนมากอยู่ตามวัด
หลวงตาครับแล้วสิ่งที่โลกของวิญญาณต้องการจริงๆครับคืออะไร
ความ สุข เหมือนโลกเลยนะ ความสว่าง เวลาออกจากร่างตู้เข้าใจไหม
ครับ
อารมณ์ไหนล่ะ ธาตุมันบีบใช่ไหมล่ะ ไม่ฝึกเนี่ยธาตุบีบแน่นอนเลย <laughs> ควบคุมมันไม่ได้ ออกแน่นอน ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ นั่นนะไม่ใช่ทุกข์เกิดจากผัวทิ้งเมียทิ้งนะไม่ใช่นั่นนะมันทุกข์จร ทุกข์จริงๆก็คือตายนี่แหละ ทุกข์ปวดหัว มีสองทางให้เลือกกินยาให้หายปวดหรือไม่ออกจากร่าง ออกอารมณ์ไหน เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ อารมณ์เป็นทุกข์ที่เราเห็นนะผีเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละที่เราเห็นนั่นนะ
ครับ
ผูกคอตายมั่งกินยาตายมั่งนะเป็นทุกข์ เราไม่แผ่เราไม่พูดกับเขาที่ เขาปรากฏเห็นอยู่แล้ว ไม่ได้ฝึก ใช่ไหมเหมือนเราทำบุญเนี่ยไม่ได้สวดมนต์ภาวนาทำบุญนะให้ทานอะไรพวกเนี้ย ถ้านึกถึงทานได้ก็โอเคตอนออกจากร่างถ้านึกไม่ได้ล่ะ เจ็บออกไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อะ มันเป็นอารมณ์หนึ่งไงใช่ไหมล่ะ เราต้องเข้าใจเรื่องผีจริงๆไงเราจึงจะรู้อ่ะ จนกว่าจะหมดอายุของเขา หมดเขาถึงจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นเทวดามั่ง เข้าท้องมั่ง อันนี้หลวงพ่อท่านให้เรียนมาแล้ว เราถึงเชื่อไง ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่บวชอ่ะ ใช่ไหม ยังเสียดายอยู่ยุคปัจจุบันเนี่ย พระในประเทศไทยเนี่ย ห่างจากกรรมฐาน เป็นฆราวาสยังเรียน เป็นพระอะไรยังเรียนอีกอ่ะ ไม่ใช่ เห็นหลวงตาค้านสมัยไหนแล้ว แต่ไม่มีใครฟัง ต้องสวดมนต์ สวดมนต์ต้องภาวนาสวดมนต์ต้องศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ ศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดโน่น จริงไหมล่ะ
ครับ
ก็ถูกแล้ว
แล้วการสวดมนต์เป็นกรรมฐานแบบไหนครับที่ผมเจอเอาประสบการณ์ส่วนตัวคือมันจะไม่แบบวิปัสสนากรรมฐานเลยหรือแบบ สมถกรรมฐานเลยคือมันจะสลับไปสลับมาใช่ไหม
ไอ้ตัวฐานเลยแหละไอ้ตัวนี้ ตัวที่หลวงปู่ท่านสอนในฐานเลยเพราะอะไรเกิดความเชื่อไง มีศรัทธาไง เอ้าสัมผัสวิญญาณนั้นไม่เชื่อได้ไงเรา มันตายยังไงมายังไงผีมันไม่โกหกอยู่แล้ว และพิสูจน์ได้ด้วย พิสูจน์ได้ทุกเรื่อง นั่นนี่คือฐานนะ บางคนไม่มีฐานจะเอายอดฝึกไม่นานก็เลิกแล้วไม่เป็นไรแล้ว พอเห็น ทีแรกว่า เอาจริงเอาจังพอเอาจังเอาจริงแล้วจึง <laughs> กำลังไม่พอ กำลังใจไม่พอก็เลิก ฐานเขาก็ไม่มีอดีตนะไม่ได้บันทึกไว้ เพราะว่าปัจจุบันมันย้อนอดีต จริงไหมอ่ะปัจจุบันเนี่ย ท่านว่ากรรมเนี่ย มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย กรรมที่เราส่งผลเนี่ยทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ย คนมีเมียจะรู้ เวลาด่ากันนะทำไมมาล่ะ5 นาทีมาหมดเลย อ้าวปัจจุบันมันดึงอดีตไง ใช่ไหมเราสวดมนต์เนี่ย มันก็ดึงอดีตนะเรามีเท่าไหร่มาหมดละ ทำไมล่ะ ในอนาคตการเวียนว่ายตายเกิดกลัวไหม ไม่กลัว